เอาปะเอาปะเอาเปล่า
お前はもう死んでいる。何？
โอเคผมจะรอดไหมผมจะรอดไหมมาก่อนโอเค เอาปะ ขึ้นมา What the fuck เฮ้ยไม่ได้การแล้วนะ อย่ามาทำเพื่อนฉันนะ อย่ามาทำเพื่อนฉัน ทุบ ทุบโอเค สวยได้เวลาฝากเล็กน้อยสำหรับผู้ให้สนับสนุนช่องนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกม RoV ดีๆก็ขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้าเปิดบริการมามากกว่า 5 ปีเครดิตดีโอนได้ทั้ง True Money Wallet และก็บัญชีธนาคารไม่โกงอย่างแน่นอนหากสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ description ใต้คลิปนะครับผม หลาย Game แล้วที่ผมก็กดป่าก่อนนะสุดท้ายผมไม่ก็ต้องเป็นคนเสียสละอยู่ดีไม่เป็นไรครับช่างเถอะ <laughs> เสียสละก็เสียไปว่ายังไงก็เถอะผมก็อยากเล่นเวเลสอยู่พอดีเลยเล่นแต่ซินเยอะไว้ก็เบื่อนะครับ เล่นซินก็ ให้พูดตามตรงนะผมไม่เล่นมาตั้งกี่ซีซั่นแล้วผมก็เล่นเวเลสบ้างแล้วกันนานๆทีนานๆทีส่วนไอ้ Bijan นี่ก็เก็บมาลงคลังไว้นะผมผมจะซื้อฮีโร่นี้มาแต่ว่าให้พูดตามตรงครับผมไม่กล้าเล่นผมยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้อะไรเลยไม่รู้จะเล่นได้ดีหรือเปล่า ดังนั้นอย่าเพิ่งหาทำเนอะผมเอา Bijan มาลงแรงโดยที่ยังไม่ฝึกเนี่ย แต่จริงถ้าเกิดว่าเราเล่นได้เนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาไงดีวะ ให้โจ๊กเกอร์ก่อนแล้วกันเนอะให้โจ๊กเกอร์ก่อนนะผมว่า <laughs> เพราะว่าโจ๊กเกอร์เป็น carry ที่ patch เนี่ยผมมองว่าโกงที่สุดแล้วยังไงก็ต้องแบนนะผมเป็นตัว auto ban เลยแหละให้ดูตำราพี่ร้อยได้เลยครับคือ rank สูงๆแม่งเก่งกันจริงครับโจ๊กเกอร์จะเข้าไปล้วงโดนสวนตลอดไม่มีใครสู้มันได้เลยโจ๊กเกอร์เนี่ยผมเป็นตัวที่เถื่อนโคตรๆครับ พูดไปผมก็อยากลองเล่น Bijan จริงๆนะ มาเดี๋ยวผมอ่าน skill ทำความเข้าใจไปตรงนี้เลยแล้วกัน จัดไปเพื่อนเดี๋ยวผมอ่าน skill แป๊บนึงแต่ว่าก่อนเดี๋ยวผมขอออก item roam กันนะ <laughs> เราคิดว่าเราไม่น่าเอา flicker มาแล้วตัวเราเคลื่อนที่ไวแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นว่าขออ่าน skill แป๊บนึงนะครับ
A few moments later.
นั่นแหละครับหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมยังไม่เคยฝึกเล่น Bijan มาก่อนเลยดูโล่ผมให้ดีๆดูโล่ของฉันให้ดีๆพวกแกต้องดูไว้ซะนี่โล่เงินเลยโคตรเท่บอกเลยโล่เงินเลยนะผมเป็นประกายเลยโล่ผม Game ก่อนผมก็เจออันเลนแล้วแม่งถึกชีพหาย Game นี้ผมไม่รู้ผมจะไหวป่ะนะ โอเคเดี๋ยวเราดูก่อน Game นี้เราควรออกของ roam เลยดีคิดว่าเป็น roam ล้างก็โอครับ
Okay.
roam ล้างแล้วกันแล้วก็ ถ้าช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ต้น Game ผมมองว่าแต่ที่เราอ่าน skill ดูรู้สึกท่าหนึ่งจะคุ้มกว่านะครับผม เพราะท่าหนึ่งมันเหมือนจะแรงกว่านะ <laughs> แค่นั้นแหละ ลองใช้ skill ครับ เราค่อยเข้าไปตีนะผมเราจะได้เคลียร์เสร็จไวๆโอเคสวยถอยมาเพื่อนถอยมา ไม่ต้องไปบนเพื่อนมาล่างมาล่างผมจะไปเช็คป่ามันก่อน จบบนโอเคเราพยายามบอกเพื่อนเลยนะว่าป่ามันจบไหนนะผมทีมเราจะได้แบบรู้แล้วระวังตัวไว้ตัวทันนะ ไม่อยากเข้านะแต่ไม่ได้วะ แต่ถ้าผมมองไม่ผิดเมื่อกี้ไอ้ท่า passive ของ Bijan มันจะงัดด้วยใช่ไหม แต่ก็โออยู่นะ Bijan skill เอาเรื่องนะผม ติดใจเลยแหละ โอเคต้องได้แล้วเปล่าไม่ได้ก็ถอยเพื่อนไม่ได้ก็ถอยอย่าฮัลโหล โอ้ยนั่นโยนแล้วโอ้โห คือที่ผมไม่เข้าแล้วเราเข้าไปด้วยมันก็ตายคู่อะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> ทีมเราก็หิวเกินบางที โอเคถอยก่อนดีกว่าวะแม่งเยอะ mage เราอะโยน <laughs> เมื่อกี้จริงๆ โอ้โห mage โคตรโยนแต่ดีนะเกมนี้ป่าเอาเรื่องอยู่ โอเคออกรองเท้ามาแล้วครับความเก่งของ Bijan น่าจะอยู่ที่ ulti นะแล้วผมรู้สึกว่าตัวมันเล่นง่ายมากนะผมคือผมรู้สึกว่าผมว่าเล่นได้ทั้งที่ผมเพิ่งจะ <laughs> เริ่มฝึกมาเองนะเนี่ย ผมเชื่อว่าตัวนี้เล่นง่ายมากๆนะครับ โอเคสวย ไม่ได้แท้งมันไม่เป็นไร จริงๆไม่มีตัว combo กับ Bijan ก็แอบยากนะแต่ว่านั่นแหละ โอเค มาดิเพื่อน เราเอามังกรไม่ได้แล้วเพราะมันโซนอยู่นะโอกาสโดนลัดก็มีให้เพื่อนเราเอา dark ไปดีกว่า โอเค เอาปะเอาปะเอาเปล่า
お前はもう死んでいる。何？
โอเคผมจะรอดไหมผมจะรอดไหมมังกรโอเค โอ้ยไม่ได้ไม่ไหวแล้วผมหมดความจะทนแล้ว โอ้ชนอะไรก็โดนเนี่ยเหรอชนซีกินขวางก็โดนเหรอ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมาดิโอเคต้องแบบนี้
A few minutes later.
บนก็โดนล่างก็โดน ตอนนี้เรากันล่างก่อนดีกว่า เพราะบนเมดไปกันแล้วครับ อะไรแล้วไฮเตะ นายนะสู้ไม่ได้หรอกนะ ถอยก่อนถอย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  สับเกียร์มาก่อน ผมอยากพาคนมาแก๊งเลนนะแต่ว่าเราทิ้งป้อมล่างไม่ได้ว่ะ แค่นี้เราเล่นยากอะครับ โอ้ยไปมา โอเค ช่วยได้แค่นี้แหละเพื่อน นายจะฆ่าได้ไหม โอ้โห ได้หนึ่งตัว <laughs> แล้วผมก็ทิ้งเพื่อนตาย สุดยอด สงสารเพื่อนว่ะ โดนผมทิ้งเฉย คำถามคือไม่มีใครมาแก๊งเลนเลย แต่ช่างก็เถอะครับ เดี๋ยวตอนนี้คงต้องปล่อยเบสเคลียร์ไปเองแล้วล่ะนะ ส่วนผมก็ทำได้แค่ <laughs> กลับไปรีบอเมื่ออยู่ต่อก็ตายอย่างเขียดนะครับ ทำอะไรไม่ได้ จริงๆ โอ้โอโอ้โอไม่ได้นะ ไม่ได้นะ จะยอมให้มันเล่นทีมผมแบบนี้ได้ยังไงอะ มาแล้ว มาพยศ มาพยศ
A few moments later.
โอเค ชงให้ขนาดนี้แล้วอเลน ไม่ใช่อเลนเดได้คิวเลนแต่ช่างมัน จัดให้ได้ จัดให้ได้ คิกซี่จะตุยแล้ว คิกซี่จะตุยเย่แล้ว โอเคสวย แตกสองสวยพี่สวย ชงให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ได้ก็แปลกแล้วไม่เพื่อนเออ นี่ผมอุตส่าห์ยอมสละชีพ carry เพื่อจะชงให้นายได้ kill เลยนะ ทั้งที่จริงๆมันสมควรไหมคำตอบคือไม่ ผมแม่งทำไปเพื่ออะไรไม่รู้ แต่ Bijan ดีอย่างหนึ่งนะ มีดูดเลือดเนี่ยไม่ต้องกลับบ่อยๆนะผม ถึงแม้ว่าไม่จะดูดไม่เยอะก็เถอะนะ เฮ้ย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 เล่นบนไม่ได้นะ ไม่ได้ เกมแม่งค้างเฉย เออ เออ สวย ได้คิวแล้วหนึ่งตัว มาแล้วครับ มาพยศมาแล้วครับ จัดปลามาต้นไม้ฮะ จัดปลา รอตีผมแป๊บ อีก11วินะครับผม มาพยศมาแล้วนะครับ เออ โดนงัดไปดิ มาพยศจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ มาพยศจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ เออ สตันให้เพื่อนก่อน ผมยอมตาย ฆ่ามันให้ได้ สวย <laughs> ไบจันไม่โกงจริงว่ะ อย่าปล่อยหลุดแบนเลยครับจริงๆ ถ้าหลุดแบนคุณก็รี Game เถอะ นี่ขนาดผมแม่งเพิ่งจะเริ่มเล่นครั้งแรกมันยังเล่นง่ายเลยนะประเด็น มันไม่ได้เป็นตัวที่เล่นยากอะไรอย่างเดียวที่ยากของ Bijan คือการควบคุม ulti เพราะว่า ulti มันหันอนาล็อกได้ช้าเฉยแล้วผม แต่ว่า อย่างอื่นนี่คือแม่งโคตรง่ายจริงๆ Bijan เป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ผมบอกตรงเว้ย แบนนะผม หลุดแบนก็รี Game ครับ กด carry มา3ตัว แล้วก็ขอรี Game ได้นะครับผม หรือไม่ก็ mage 5ตัวได้นะครับ เฮ้ย mage 5ตัวไม่ได้เดี๋ยวมันต้อง carry อย่างเดียวนะผม ได้แค่ carry นะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ระบบรี Game ยังรองรับแค่ตำแหน่ง carry อยู่ครับผม
Okay.
คือผมอะค่อนข้างมั่นใจฝีมือตัวเองอยู่นะ <laughs> ว่าตัว Bijan อะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ที่ผมลองทำความเข้าใจ skill ของมันดูนะผม ก็เลยคิดว่าน่าจะพอไหวครับ ขึ้นมา ทำไมไม่ขึ้นวะ โอ้โหไม่ตายสักตัว
อาจารย์ตัวเอง
ไม่ดิมันต้องตาย แล้วก็ไม่ตายสักตัวจริงๆ <laughs> เอาปะ ขึ้นมา What the fuck ลืมไปแล้วว่ามันต้องห้ามโดนคือ สวยอยู่ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ช่วยอะไรก็เถอะ อ๋อกาจะฟิกเข้ามาทุบให้ คิกซี่แม่งลงไปล่างไปแล้วเมื่อกี้ โอเค อยากได้ว่ะ อยากได้ว่ะแต่ว่าเราเข้าไปก็ตายเปล่านะครับดังนั้นอย่าเข้าเลย โอเค เฮ้ยอะไรของอเลนแม่งวะฮัลโหลมันจะแรงเกินไปแล้วนะเพื่อน โอ้โหอเลนไม่พอยานอีกตัวอเลนนี่มันก็ตายยากเหลือเกินตั้งแต่ปรับมาใหม่เนี่ยผมเริ่มรำคาญแล้วนะเดี๋ยวผมออก item ใหม่แป๊บนึง item อะไรดีวะรอบนี้ขอสะท้อนแล้วกันนะครับผมทีมตรงข้ามแม่ง damage กายภาพแรงนะครับออกกอสะท้อนมานี่คือโคตรคุ้มเลยแหละเพราะมันสะท้อนกลับไปเป็นกายภาพ 15% นะคือปรับมาแล้วอ่ะสะท้อนโคตรเยอะครับ แล้วไม่ใช่กายภาพสะท้อนเป็นความเสียหายเวทกลับไปแล้วแบบ 15% เนี่ย มันโคตรแรงเลยนะเอาจริง <laughs> แล้วเหมือนเขาจะปรับไอ้เรื่องของ bug ไปแล้วที่เมื่อก่อนมันไม่สามารถสะท้อน damage critical ได้อะทุกวันนี้แม่งสะท้อนได้นะผมกลายเป็นเกราะโกงเลยครับ ดังนั้นออกเถอะครับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเกราะสะท้อน
12 seconds later.
เงี้ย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  ม้าพยศกำลังไปเงี้ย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  ขอลากันแต่เพียงเท่านี้ <laughs> เจออะไรผมไม่เสียงแล้วครับเดี๋ยวโดนเหมือนเดิมอีก ฟิกเราพร้อมนะถ้าหนึ่งเราก็พร้อมนะ โอเค โอเคครับเราพยายามหนีให้ได้ก็พอแล้วอย่าไปให้อาเลนมันติด stack กับเราเยอะเดี๋ยวตัวเรามันจะเล่นยากเกินไปนะ อาเลนแม่งเมียนี่ดูดเลือดนะผม <laughs> ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงแล้วมันดูดได้ก็ต่อเมื่อฟันครบ16 ครั้งดังนั้นเราอย่าไปติด stack ให้มันครับ เดี๋ยวเราแม่งตาย
2 hours later.
เฮ้ย ไม่ได้การแล้วนะ อย่ามาทำเพื่อนฉันนะ อย่ามาทำเพื่อนฉัน ทุบ ทุบโอเค สวยได้เวลาไปจบบ้านกันรอดจังหวะนี้แหละขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นไปให้ป้อมตีตายเว้ย หยอกหยอกครับ ไปเราจบกัน ตึงจัดจริงเพื่อนทีมผมแม่งโคตรตึง โหขอยอมแพ้เลยทีเดียว โอ้โห สงสัย Bijan ตึงเกินไปหยอกๆนะครับผม คือเกมเนี้ยผมแม่งไม่นึกว่าจะเล่น Bijan ได้ด้วยซ้ำอะตอนแรกผมยังก็ skill อยู่เลยแต่แบบทำความเข้าใจแป๊บเดียวก็เล่นได้นะครับ skill แม่งไม่ได้ใช้ยากเลย Bijan เป็นตัวที่เล่นโคตรของโคตรโคตรง่าย ผมไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาบรรยายแล้วครับคำว่าง่ายมันยังน้อยไปด้วยซ้ำต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานในการเล่นตัวประเภทแบบม้ามาก่อนเลย คุณก็สามารถเล่นเจ้า Bijan ได้ชิวๆเลยครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายจนเกินไป <laughs> เอาจริงวะ assist ขนาดนี้ แล้วอยากจะบอกว่าเกมนี้ผมทำประโยชน์ต่อ fight เยอะมากนะทั้ง stun ให้ทั้งแทงให้สารพัดอย่าง fight สุดท้ายก็ไม่ตายสักที คือ Bijan แม่งถึกด้วยไงประเด็นน่ะคือต่อให้เราออก damage ก็ยังถึกเลยครับ ยิ่งนี่ออกแทงล้วนอีกเกาะสะท้อนอีก ถึกแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นแล้วครับ นี่ขนาดโล่เงินนะเนี่ย โอเค ก็หากใครดูคลิปนี้จบนะผมก็ฝากไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปไปแล้วนั้นก็โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ